ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ MITSUBISHI ATTRAGE นะครับ ตัวนี้เป็นตัว New นะครับ สองพันยี่สิบ นะครับ ล็อกนะครับ คลายล็อกนะครับ เปิดฝาท้ายนะครับ ทดสอบ smart door นะครับ คลายล็อกนะครับ เหยียบเบรกครับ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ โอเคนะครับ ทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ MITSUBISHI ATTRAGE ร้านช่างกล้านะครับ